สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม ผมนึกว่างูหลามนอนอยู่ <laughs> แล้วดู ครับผมสมาชิก The Gang คุมที่อยู่ตอนนี้ คือประมาณว่า อย่าออกมาจากนี้นะ ไม่งั้นเจอลุมแน่นอน หัวหน้าแก๊งอยู่ไหนวะเนี่ย ตีตีมันไปไหนละ ตีตีเฝ้าอยู่ครับ เอาไงดีครับ ง่วงก็ง่วง หิวก็หิว อ้อนพ่อก่อนเลย ยังไม่ต้องทำอะไรเลย อ้อนพ่อก่อน <laughs> นี่มันงูหลามชัดๆ <laughs> โอ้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 งูหลาม งูหลามเผือกปะเนี่ยลูก สะบัดอ้อนพ่อมาก เดี๋ยวให้กิน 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 เดี๋ยวกิน เดี๋ยวให้กินกล้วย เดี๋ยวให้กินกล้วยเพื่อเตรียมไว้แล้วครับ โอ้ย อ่ะ มา ขึ้นมาไหม เอาเลย เดี๋ยวไปกินกล้วย เดี๋ยวไปกินกล้วย ไป กินกล้วยก็ได้ ไป นี่ ดูลีลา นะ นั่งลง ถ้าอยากกินอ่ะ นั่งลงก่อน นี่ ดื้ออีก แป๊บหนึ่ง นั่งใกล้ๆหน่อยได้ไหมเนี่ย อร่อย ชอบ นั่งลงก่อน หน้าตาเนียนมากเลยลูก แป๊บนึง กินแล้วก็นอนได้เลยนะ ข้าวเย็นไม่ต้องกินละ ตั้ง3ลูกแล้วเนี่ย แล้วนี่เราจะกินปลาเผาอีกนะลูก เอา3ลูกพอนะ พ่อเดี๋ยวพ่อเตรียมปลาเผาไว้เรียบร้อยแล้ว โอ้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  เดี๋ยวกินหมดลูกนี้ก่อน เดี๋ยวเอาน้ำมาให้ <laughs> ไม่ทันใจไม่ทันใจอ้วนโอ้ใจเย็น โอเคหมดละเดี๋ยวไปกินปลาเผาต่อป่ะ โอเคครับผม ขอตัวไปกินปลาเผากะทิต่อก่อนแล้วครับผมแบ่งไว้ละคนละครึ่งละครึ่งตัว <laughs> เดี๋ยวกินเสร็จก็ไปหาเรื่องคนอื่นละ กินเสร็จไปหาเรื่องคนอื่นละ ไอ้อ้วน โอเคโอเคเดี๋ยวไปน้ำให้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันครับผมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเอาน้ำให้อ้วนก่อนนะครับ